สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับร้านบางคล้าแอร์ซอฟนะครับวันนี้มารีวิวเจ้าตัว WE Glock 23 นะครับผมเป็นอีกตัวหนึ่งที่น่าเล่นนะ มัน feel คล้ายๆ Glock 18 แหละครับแต่มันจะตัวสั้นกว่าแค่นั้นเองครับตัวนี้มันจะสั้นประมาณ 4 นิ้ว Glock 18 17ถ้าเป็นตัว auto มันก็จะเป็น 17 เนาะไอ้18 เนาะ 18 C มันจะยาวกว่านี้ประมาณ 5 มันจะน่ายาวกว่านิ้วนึง นะครับก็เป็นตัว size mini ที่สามารถใส่แม็กพวก 17 18 ได้นะครับอันนี้ผมมีแม็ก 17 อยู่ครับใส่ให้ดู แม็กใส่ได้แต่ถ้าเอาแม็ก ตัวมันเองเนี่ยใส่ไม่ได้นะครับจะใช้แม็กพวกก๊อก19ได้นะครับผมคือความยาวมันต่างกันนั่นเอง นะครับหรือถ้าในให้ขี้เกียจหาแม็กก็17ก็ได้นะครับใส่ด้วยกันได้หมดนะครับ <coughs> มาให้ดูข้างในกันเอาผมเปิดราคาก่อนลืมตัวนี้เปิดราคาอยู่ที่ 2,700 บาทนะครับพร้อมเล่น 3,000 บาทฟรีค่าจัดส่งทุกรายการนะครับผม นะดูภายในกันตัวนี้ไม่มีกล่องนะครับ ไม่มีกล่อง แล้วก็ตัวนี้มีข้อควรระวังนะครับ เพราะว่าอะไรทำไมผมบอกระวังนะครับ ผมบอกก่อนต้นคลิปเลยหนึ่งนะครับ ท่อนอกนะครับมันหาซื้อยากมากนะอย่าเล่นจนหักนะครับ คือเอาง่ายๆคือเวลาออโต้เนี่ยอย่ากดพลืดเดียวหมดให้กดเป็นชุดนะครับอย่าระห่ำ ตัวไหนที่อะไหล่หายากแล้วออโต้ได้ผมบอกก่อนเลยว่าอย่าระห่ำเด็ดขาดนะครับถ้าท่านระห่ำเมื่อไหร่ เมื่อนั้น ไม่งั้นคอขาดนะครับถ้าคอขาดขึ้นมาอะไหล่ไม่มีเปลี่ยนนะครับแล้วก็เรื่องสไลด์นะครับสไลด์ก็หายากนะครับถ้ามันหายากเมื่อไหร่คือ มันมีขายแหละแต่มันไม่ได้ขายทุกร้านหายากมากนะครับแต่ถามว่าผมมีไหมผมเหลืออยู่ตัวเดียวนะครับที่เป็นมือสองนะครับเพราะตอนนั้น พูดตรงๆเลยว่าผมได้23มา1ตัวแต่คอเนี่ยขาดนะครับ บวกกับเฟรมล่างมันเยินก็เลยไม่ซ่อมอย่าแยกเป็นอะไรดีกว่านะครับ นั่นแหละไม่งั้นมันจะวุ่นวายนะครับอะไหล่หายากมากนะก็พูดกันตรงๆเลยเพราะว่าถ้าไปชุดลั่นไกไกอะไรต่างๆนามันใช้พวกตระกูลก๊อกด้วยกันได้หมดนะครับมันจะหาง่าย นะโอเคมา ข้างในกันนะครับ ปึ๊บกดตรงนี้สองข้างพร้อมกันนะครับแล้วดันออกนะถ้าดันไม่ออกมันฝืดแล้วก็กระแทกออก อ้าวหลุดแล้วนะครับ ให้ดูข้างในนะครับ ข้างในถือว่าค่อนข้างใหม่นะครับแต่ก็ไม่ได้ใหม่จ๋านะแต่ก็ใหม่อยู่นะครับ มีรอยยิงมาบ้างแล้วนะครับ ปืนบีบีกันของตระกูลก๊อกเนี่ยบางทีมันจะดูยากที่มันงาน WE จะดูยากนิดนึงนะครับเนื่องจากรอยถลอกพวกเนี้ยบางทีด้วยความที่ชุดร่างกายเขามันไม่ได้สีดำสนิทมันจะเป็นสีเหมือนดำเหมือน ดำจางๆบางๆอะครับมันบางทีมันดูไม่ค่อยออกให้สังเกตดูตรงนี้โครงสูบนะครับ โครงสูบมันจะมีรอยค่อนข้างเยอะนะครับเกิดจากที่เรายิงบ่อยๆเนาะ สังเกตง่ายนะครับ มาถอดล้างกันดีกว่า ที่วิธีที่ผมแนะนำในคลิปเนี่ยวิธีการถอดล้างเป็นวิธีการถอดล้างแบบ เรียกว่าอะไรนะแบบง่ายๆนะครับแบบ ที่ไม่ต้องรื้อเยอะแล้วก็สำหรับคนที่อยากรื้อล้างนั่นเองนะครับวิธีการ ถอดสายชุดบนมาแล้วนะครับถอด guide rod ออกดึง guide rod ออกมาเลยนะครับดึงได้เลยแค่นี้เอง นะครับ อันนี้เป็น guide rod แกน guide rod นะครับแล้วก็เอาท่อนอกกับชุดท่อในออกนะครับ แน่นปักเลย ออกแล้วนะครับ เอาออกก็ควรระวังนะมันหักนะครับเพราะว่าชุดท่อนอกมันจะเป็นแบบนี้เห็นไหม มันเป็นคอนะครับส่วนใหญ่คอจะขาดตรงนี้เลย นะครับเวลาออโต้อย่างที่ผมบอกให้ยิงเป็นชุดอย่าบ้าระห่ำนะครับขาดขึ้นมาอะไรไม่มีนะ บอกไว้ก่อนแต่ตอนนี้เห็นมีคนกำลังจะขึ้นเป็นงาน CNC มั้ง นะครับแต่ไม่รู้ว่าเขาจะขายไหมนะเห็นคนลองทำอยู่ครับอยู่ในขั้นตอนการลองทำเพราะก๊อก23ถามว่าคนเล่นเยอะไหมคนเล่นก็เยอะพอสมควรนะครับแต่อะไรพวกสไลด์พวกท่อนอกเนี่ยหาน้อยมากเลยนะครับ ไม่มีอะไรที่จะสำรองได้นอกจากขึ้น CNC เดี๋ยวแล้วบางร้านเขาก็ไม่รับชิ้นเดียว นะครับ นี่คือสไลด์ของเขานะครับมา ซิลิโคนนะครับเอาข้างบนก่อนเลย ไล่เลยไล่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 ลงมาแบบนี้ เลอะไหม เลอะนะครับเป็นคราบดำเลย คราบดำเกิดจากอะไรครับฝุ่นนะครับฝุ่น ต่างๆนานาที่อยู่ในปืนนะครับถ้าท่านไม่ล้างก่อนยิงก็เรียบร้อยครับ ปืนบีบีกันทุกกระบอกนะครับ ให้คำนึงเสมอว่า มัน feel เดียวกับปืนจริงนะครับแต่แค่อำนาจการทำลายล้างมันไม่ได้เยอะเท่าปืนจริงแค่นั้นเอง ใช้คำว่า <coughs> feel ดูแลดีกว่า การดูแลเนี่ยเหมือนปืนจริงเลย ไม่สามารถจะดูแลแบบเหมือนของเล่นได้ถ้าเราพูดตรงๆนะเพราะว่า พังทีซ่อมเจ็บนะครับไม่ได้ซ่อมถูกนะถ้าท่านเห็นบอกว่าโอ้โห ถ้าเปรียบเทียบราคามือหนึ่ง เราเปรียบเทียบกันให้เห็นภาพเลยว่ามือหนึ่งงานจีนกับมือหนึ่งงานไต้หวัน ท่านจะเห็นเลยว่าราคาจะต่างกันเยอะอะไรก็ราคาก็ต่างกันอะไรเอาจริงๆนะ อะไรจีนถูกแล้วสามารถใส่กับปืนไต้หวันได้แต่ถามว่า ท่านอยากได้ของดีหรือของไม่ดีใส่ล่ะสรุปท่านก็บอกเอาของไต้หวันใส่จีนสิ ท่านจะเอาของถูกมาใส่ทำไมถูกไหมของถูกแป๊บเดียวมันพังครับแต่ถ้าเรา คือถ้าเรื่องการดูแลเนี่ย ถ้าเราเอาอะไหล่จีนมาใส่ไต้หวัน มันก็จะ แล้วยิ่งพวกไต้หวันพวกเนี้ย แรง recoil มันหนักมาก เอาอะไหล่จีนใส่ดีไม่ดียิงเพี้ยนนะครับผมเลยแนะนำให้เอาอะไหล่ไต้หวันไปใส่จีนและอะไหล่ไต้หวันมันแพงกว่า ถ้าถามว่า คุณอยากได้แบบไหนจ่ายแพงกว่าเพื่อความอึดที่มากกว่าแต่คุณอย่าลืมนะครับคุณก็ต้องดูแลมันด้วยนะครับ ถ้าคุณไม่ดูแล มันก็พังเหมือนเดิมนะครับ ถ้าเล่นแล้วไม่ดูแลก็พังครับ คุณอย่าคิดว่ามันเป็นของเล่นนะผมบอกก่อนนะ ถ้าผมพูดถึงเรื่องราคาอะไหล่มันไม่ถูกนะครับ มันไม่ถูกนะ ซ่อมทีก็ตาเหลือกเหมือนกันนะ เหมือนตัวก๊อก18ที่ลูกค้าส่งมาผมซ่อมอ่ะอันนั้นซ่อมตาเหลือกเหมือนกันนั่นน่ะขนาด แยกแบบเอาอะไหล่มือหนึ่งบ้างมือสองบ้างปนไปแต่จุดสำคัญบางจุดผมจะใส่เป็นมือหนึ่งนะครับ เพราะถ้าใส่มือสองเนี่ยโอกาสที่ถ้าเกิดท่านไม่ดูแลณจุดเดิมเนี่ย เดี๋ยวมันมีโอกาสกลับมาเป็นได้อีกนะครับ เพราะว่าหนึ่งเราอาจจะไม่ได้ดูแลแบบโอ้จริงจังขนาดนั้นอะไรเพราะบางคนแบบแค่อย่างน้อยฉีดคืออย่างน้อยในความรู้สึกผมอะ ฉีดซิลิโคนสักหน่อยก็ยังดีนะครับ ให้มันได้หล่อลื่นบ้างนะครับผม สักนิดสักหน่อยครับ ดูแลบ้างจะได้ไม่ต้องซ่อม ผมจะย้ำเสมอว่า ดูแลถูกกว่าซ่อมนะครับลงจระบีขาวนะครับ การดูแลบีบีกันของท่านมันมี108วิธีนี่ ขอยืมคำพี่โบนิดนึงนะครับ มี108วิธี แต่วิธีของผมเนี่ยเป็นวิธีที่ผมคิดว่าเป็นวิธีที่ถูกไม่ใช่ถูกเป็นวิธีที่ผมใช้มานะครับแต่ตอนแรกอะผมไม่ได้ใช้จระบีขาวจระบีขาวผมมาเจอช่วงที่ผมเป็นช่าง นะครับ เพราะว่าตอนสมัยนั้นนะมันตอนยุคสมัยตอนที่ผมเล่นมันไม่มีใครแนะนำจนผมต้องมาเรียนรู้ด้วยตัวเองนะครับส่วนจระบีขาวเนี่ยผมได้ความรู้มาจากใครนะพี่ท่านหนึ่งแล้วกัน ในกลุ่มนะครับเขาลงโพสต์แนะนำไว้แล้วผมก็เลยลองหาข้อมูลว่า มันควรใช้แบบไหนแล้วก็ดูเรื่อง ว่าควรใช้จระบีขาวแบบไหนรุ่นไหนแล้วก็เอาแบบไหนเหมาะสมที่สุดนะครับผมเลยไปจบที่จระบีขาวญี่ปุ่นนะครับ ผมว่าเดี๋ยวผมหาร้านสั่งก่อนแล้วสั่งมาขายแล้วนะครับมีคนถามหาเยอะเหลือเกินนะครับได้จัดให้นะครับส่วนซิลิโคนผมก็มีขายนะครับป๋องละ120 บาท ขึ้นราคาแล้วนะครับ20 บาทเนี่ยนิดนึงนะครับลูกค้า ขึ้นราคานิดนึง นะครับ เหมือนปืนบีบีกันอ่ะผมก็ไม่ได้อยากขายแพงหรอกแต่ท่านจะสงสัยว่าโอ้ทำไมแพงจังเลยปืนมันควรมือสองก็ถูกกว่านี้สิ ผมบอกเลยว่าบีบีกัน บางรุ่น นะครับมันหาไม่ได้มันก็เหมือนรถที่มันเป็น rare item ราคามันก็อาจจะสูงกว่ามือหนึ่งที่เคยมีเข้ามาในตลาดหรืออาจจะทัดเทียมมือหนึ่งที่มีอยู่ในตลาด แต่มันน้อยนะครับ มันก็แล้วแต่รุ่นแล้วแต่ค่ายแล้วแต่ผู้ผลิตนะครับ เพราะบีบีกันบนโลกเนี่ยมันมีหลายยี่ห้อมากแบบเยอะมากนะครับเยอะจนแบบ เราจำไม่หมดหรอกนะครับขนาดผมเป็นช่างเองยังจำไม่หมดเลยเพราะว่า มันเยอะจริงๆนะครับเราเอาแค่ค่ายหลักๆที่เราเล่นกันอยู่ก็จะเป็น WE Double Bell Army นะครับแล้วก็ ENC นะครับในปัจจุบันนี้ที่เราเห็นอยู่ENC Double Bell Army WE AW KWC แล้วก็ KWA KWA ไม่ใช่ KWC นะ KWA มีอะไรอีก ICS นะครับเพิ่งเปิดตัวมาได้ไม่นานนะครับแล้วมีอะไรอีก โอ้เยอะมากนะครับ มันมีอีกนะมีนอกจากที่ผมพูดอีกนะครับอีกประมาณ4ที่ผมนึกได้เนี่ยแต่นึกชื่อร้านนึกชื่อรุ่นไม่ออกเนี่ยอีกประมาณ 4-5 เจ้านะครับ มันเยอะมากและราคาก็ต่างกันตามคุณภาพของวัสดุแล้วก็เนื้องานที่เขาใช้ผลิตนะครับแล้วมียูมันเหล็กอีก นะ ถ้าคุณอยากเล่นราคาถูกสุดเนี่ยคือผมก็ไม่ได้ว่าอะไรนะว่าของจีนมันจะดีหรือไม่ดีเพราะว่า ของจีนเนี่ยที่เจอบ่อยสุดคือหนึ่งเรื่องสี Double Bell เนี่ยตัวดีเลย เรื่องสีมือหนึ่งเนี่ยเยินมากเป็นบางตัวด้วยนะไม่ได้สะอาดทุกตัวนะครับบางตัวสีถลอกบ้าง แม็กเยินบ้างอะไรอย่างนั้นอย่างนี้นะครับมันเพราะว่าอยู่ที่รายการผลิตของแต่ละบริษัทว่าเขาปราณีตแค่ไหนนะครับผมแต่ถ้าไปเจอพวกงานแบบดีขึ้นมาหน่อยก็จะเป็น Army ขยับมีก็จะเป็น ENC นะครับแต่ก็ยังมีปัญหาที่เจอเยอะๆอยู่ก็คือ Army กับ ENC เนี่ย แม็กชอบรั่วนะครับสามค่ายของจีนเนี่ยแม็กชอบรั่วไม่รู้เป็นโรคอะไรนะครับมันจะสุ่มแม็กรั่วตลอดนะครับเป็นเรื่องปกตินะครับผมแต่ถามว่างานสวยเนี่ยผมจะไปให้ไปทาง Army กับ ENC นะครับงานเขาค่อนข้างละเอียดและสวยนะครับ เนาะโอเคพูดถึงค่ายอื่นเยอะแล้วเรามาใส่กัน ใส่สไลด์ลงไปเลยนะครับ ปึ๊บ ถ้าใส่ไม่ลงนะครับอย่าไปตบอย่างนี้นะเหมือนที่ผมทำ ถ้าจะตบเงี้ยไม่ได้นะครับไม่งั้นเดี๋ยวไอ้ตัว มีหลายท่านชอบทำแต่ผมเห็นหักมันมาเยอะมากเลยคือตัวเนี้ย hop up นะมันเป็นตัวดัน safe ตัวนี้นะครับ อย่าไปตบมันนะ ตบมาหักมันถามว่ามันใส่ได้มันจะใส่ได้เหมือนกันนะครับใส่ได้เหมือนเดิมแต่แค่มันจะใส่ยากนะครับถ้ามันติดนะครับ ท่านแค่ดึง ดัน เอ้ยไม่ใช่ดึง กดและดันนะครับให้มันอยู่แบบนี้แล้วตบ ถ้ายังไม่ลงอีก ปึ๊บ กระแทกแรงๆนิดนึงนะครับ แค่นี้เอง ไม่ต้องไปตบมันแรงนะแต่ถ้าตบแค่ปักปักแค่เนี้ยให้มันเข้าไม่ต้องไปแบบ ตบอย่างเงี้ยเอาแค่เคาะ หรือถ้ายังไงก็ใช้ค้อนยางเคาะเบาๆนี่ก็เข้าแล้วนะครับแค่นี้เอง ส่วนเรื่องลงน้ำมันนะครับฉีดไปแค่นี้ อย่างนิดเดียวหน่อยนะครับ แค่นี้เองครับเรื่องแมกกาซีนเราก็ไม่ต้องฉีดอะไรเยอะมากมายฉีดเราแค่ให้มัน พอมีน้ำมันหล่อลื่นนะครับส่วนเรื่องแมกกาซีนผมก็พูดเป็นหลายครั้งแล้ว นะครับ ว่าให้คาแก๊สไว้ในแม็กได้เลยนะครับแต่ไม่ต้องแบบโอ้คาจนเต็มนะสัก 50-60% ของแม็กนะครับโดยปกติผมจะแนะนำโดยเป็นการให้คา แก๊สหลังจากยิงเสร็จแล้วอันนั้นมันจะไม่ต้องไปเดาเลยเพราะยังไงไปเสร็จแล้วก่อนเราจะยิงเนี่ยเราต้องอัดแก๊สจนเต็มนะครับพอมันเต็มแล้วเนี่ย คืนแม็กในแก๊สจะมีอยู่ 100% นะครับแต่พอเรายิงออกไปบ้างแล้วสัก10 เม็ด10 นัด 20 นัด นะครับแต่ทั่วไปผมจะให้ใส่แค่แม็กละ15นะครับไม่ให้เกินนี้ยกเว้นบางรุ่นมันใส่ได้10ก็10ตามก็อย่าเต็ม10อะ ใส่สักเกือบเต็ม ไม่งั้นเดี๋ยวสปริงมันล้านะครับ เรายิงสักพักลูกหมดสไลด์มันจะไม่ค้างเนาะ ก็นั่นแหละ ก็ให้เล่นกันแบบนี้นะครับมันจะสนุกกว่านะครับเพราะว่า จะได้ไม่ต้องมาพังที ทางอันดับแรกนะถ้าสปริงล้าเนี่ยผมแนะนำวิธีคือการยืดสปริงนะครับถอดเจ้าตัวนี้ออกมา แล้วระวัง นี่หล่นหายนะเพราะมันอยู่ด้วยกันนะครับ เฮ้ยอันนี้ไม่ได้นะต้องถอดฐานแม็กโอ้โหอันนี้งานใหญ่นะครับต้องให้ช่างทำ ถ้าทำเองได้ก็คือถอด มันจะมีน็อตขันอยู่นะเคลียร์แก๊สออกขันออกแล้วเอาตัวเนี้ยออกมายืดเสร็จปุ๊บแล้วใส่กลับ มาใช้ได้อีกสักพักหนึ่งนะครับแล้วมันก็จะกลับมาเป็นเหมือนเดิมแล้วมันก็ต้องเปลี่ยนเนาะ <laughs> นะครับ โอเคประมาณนี้ต่อไปชมการทดสอบยิงกันดีกว่าครับโอเคครับอยู่กับร้านบางคล้าแอร์ซอฟนะครับ เฮ้ยไม่ใช่ เดี๋ยวขออนุญาตเช็คไมค์แป๊บนะครับ เปิดระบบตัดเสียงโอเคเรียบร้อยนะครับ เพราะว่าเสียงรถมันดังหายหน้าบ้านนะครับ มา <coughs> ทดสอบยิงนะครับเมื่อกี้ผมร้อนๆละ นอนน้อย นะครับ มาทดสอบยิงเจ้าตัวก๊อก We Glock 23นะครับมาอัดแก๊สกันนะครับ กดค้างไว้60 วินาทีโดยประมาณ นะครับผม เดี๋ยวผมให้ดูอุณหภูมิแก๊สก่อนดีกว่าว่ามัน เย็นขนาดไหนนะครับ เติมแล้วด้วย อุณหภูมิแก๊สในกระป๋อง25นะครับเท่าแอร์บ้านนะครับผม ถ้านอนห้องแอร์นะครับ ดูอุณหภูมิแม็กนะครับ26นะครับถือว่าเย็นนะ ถือว่าเย็นนะครับ ดูอุณหภูมิปืน26เท่ากันเห็นไหม อุณหภูมิแม็กกับปืนนะตอนนี้คือเท่ากันนะครับ26องศามีแต่แก๊สที่25ถือว่าเย็นกว่ากัน นิดนึงนะครับ มาลืมใส่ลูกนะครับ ไอ้เหี้ยลืมใส่ลูกนั่นแน่ถ้าใครก็ดูเจ็ดประจันบานก็จะทันมุกนะครับ ตัวนี้เป็นยิงได้ทั้งระบบทั้ง semi และ auto นะครับ ใส่ลูกแล้วนะครับเรียบร้อย ทดสอบเป็น semi นะครับ ในการวัดความแรงนะครับผม295 291 290นะครับถือว่าความแรงค่อนข้างเสถียรนะ ความแรงค่อนข้างเสถียรนะครับยิงดีเลยนะ ยิงดีเลยนะครับต่อไปก็ดูความแม่นยำกันนะครับผมยิงเป็น2ระยะ15 เมตร10 เมตรนะครับเอาแบบระยะท้าทายเลยนะครับเพราะกลางคืนเนี่ยผมกะระยะได้แม่นเพราะว่าเสาหว่างเสามันจะพอดีเป๊ะนะครับตามที่ผมบอกนะครับมา ดูกัน เลยครับเอา10 เซนนะครับระยะโดยประมาณ15 เมตรไม่ประมาณหรอก15 เมตรเป๊ะเลยแหละผมยืนตรงพอดีเสา นะครับเพราะคุณจะเห็นช่องเสาแบบเนี้ยเนี่ยถ้าสังเกตคือจะเห็นข้างนี้นะครับช่องหว่างเสาเนี้ยช่องหว่างละประมาณหว่างละ5 เมตรนะครับ ดูว่าผมจะยิงโดนไหมนะครับ เป้าตรงนู้นเลยนะครับสีขาวชัดเจนนะครับ เช็คก่อนเช็คมุมเช็คมุม นี่เป้าอย่างนี้นะครับ ระยะ10 เมตรนะครับเอ้ย15 เมตรก่อนนะครับ ได้อยู่นะต่อไปดู10 เมตรครับ โอเคครับเป้า10 เมตรนะครับใกล้ๆสบายๆครับ เช็คลูกแป๊บ เลข4 นัด 5 นัดนะครับขออนุญาตเติมลูกแป๊บหนึ่งนะครับ โอเคเติมลูกมาแล้วนะครับ ดูว่าผมจะยิงโดนไหมนะครับผมว่าโดนแหละเป้าใกล้จะตาย ยังไงก็โดนนะครับใกล้แล้วก็เป็น auto นะครับโอ้ยิง semi เพลินไปหน่อย auto 3 นัดนะครับ แล้วปรับ auto นะครับ ปรับมาอย่างนี้ นะครับผมเหลือฝุ่นเหลือฝุ่น ให้ปรับมาแบบนี้นะครับ auto นะครับ จริงๆมันยิงได้ลูกหมดสไลด์ค้างแหละ แต่ อ่ะเดี๋ยวเปลี่ยนมุมก่อน โอเค มาอธิบายให้ฟังว่าทำไมลูกหมดสไลด์เมื่อกี้มันไม่ค้างบางครั้งตอนที่ผมปล่อยเพราะผมบอกไว้แล้วว่ามันเหลือประมาณ 3-4 นัดนะครับ เพราะว่า <laughs> ผมแม่งดัน grip แบบนี้ พอ grip แบบนี้ปุ๊บด้วยความที่ปืนมันสั้นแล้วมันเล็กนะครับระยะมือผมมันจะไม่ได้เห็นไหมมันจะไปเบียดเจ้าตัวเนี้ย นิ้วผมมันจะสุดแล้วมันเบียดพอหลัง grip เนี่ย ผมดันไป grip แล้วนิ้วเนื้อตรงเนี้ยผมอะมือผมข้างเนี้ย มันไปหนีบโดนตรงนี้ นี่ตรงตัวปุ่มค้างสไลด์พอผมปล่อยปุ๊บมันค้างเลยนะครับ ถ้าท่านใดมือเล็กก็น่าจะ work นะผมมือใหญ่มากนะครับ ก็เทียบขนาดปืนนะครับกับมือผม ใหญ่นะครับมือผมใหญ่ <laughs> ปืนยิงลูกหมดสไลด์ค้างอะ test แบบไม่มีลูกย้ำว่าการยิงมันไม่มีลูกเนี่ยก็ ใช้แค่ test ปืนในครั้งสองครั้งพอนะครับ เนี่ยมันได้นะครับแต่ถ้าเกิดผมเอามือไปหนีบเนี่ยเดี๋ยวผมหนีบให้ดูทีนึงเพื่อความมั่นใจขอเป็น semi นะครับไม่ auto นะ เคลียร์ก่อนครับมีลูกไหมไม่มีนะครับ เนี่ยถ้าผม grip แบบเนี้ย grip แบบเดิมนะครับโดยการเอา มือหนีบแบบนี้ มันจะ เห็นไหมเพราะเวลาผม grip แน่นนะครับกันปืนสะบัด ถ้าผมปล่อย เห็นไหม จะได้เข้าใจนะครับปืนไม่ได้มีปัญหาแต่ผม grip ปืนแน่นไปหน่อยนะครับพอ grip ปืนแน่นมันก็จะ แบบนี้เลยนะครับโอเคเนาะปืนยิงลูกหมดสไลด์ค้างนะครับไม่มีปัญหาเล่นเสร็จแล้วนะอันดับแรกเราแม็กออกก่อน แล้วดึงสไลด์ถอยหลังแบบนี้ แล้วลั่นไกทิ้งทุกครั้งหลังจากเล่นเสร็จนะครับส่วนเรื่องเจ้าตัว safe ไอตัวเนี้ย auto เนี่ย ไอตัวออโต้เนี่ยอย่างที่ผมบอกว่า ให้ระวังนะครับ การยิงออโต้บ่อยๆไม่ใช่เรื่องที่ดี มันพังไวมาก แต่ถ้าเรากดพืดเดียว มันก็พังไวเช่นกัน พยายามเล่นออโต้เนี่ยยิงเป็นชุดละ3ชุดละ4พอนะครับ เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวระบบออโต้มันจะพังไวมากนะครับ อะไรก็ตามที่มันยิงเร็วๆหรือเป็นออโต้เนี่ยยิ่งเป็นปืนสั้นระบบแก๊สเนี่ยบอกเลยว่า สึกหรอไวมากนะครับ เปลี่ยนอะไรชุดหนึ่งก็ไม่ถูกนะ ถ้าท่านเล่นออโต้พยายามลงน้ำมันหนักๆเรื่องชุดลั่นไกกับโครงสูบนะครับ มันจะได้มี น้ำมันไปหล่อลื่นชิ้นส่วนที่มันต้องเสียดสีกันนะครับ พยายามนะพยายามนะครับ โอเคก็ประมาณนี้ครับ ท่านใดสนใจสั่งซื้อที่เพจ บีบีกัน ฉะเชิงเทราและ @bkairsoft หรือกดว่าเพิ่มเติมใต้ชื่อคลิปนี้ครับ add ไลน์ add เฟซได้เลยนะครับผม โอเคครับ ขอบคุณครับ